สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ป้าก็ลุ้น เอ่อคุณลุงกับพี่ปอมมาอยู่นะคะ ตอนนี้ทำไม เดี๋ยวนะ ป้าจะโทรหาคุณลุงก่อน ทำไมไปตรงนั้น เดี๋ยวเด้อตอนนี้ก็พามาลุ้นพี่ปอมนะคะ พามาลุ้นพี่ปอม ถามคุณลุงก่อน ว้าว อยู่มุมโน้นนะคะ หรือว่าผอบอกว่าไม่ให้เข้าไปตรงกลางสนาม ตรงนั้นหรือว่ามันเป็นริมหรือว่ามันไม่กลาง ไม่รู้แต่ป้าต้องโทร เช็ค คุณลุงก่อน อ่า นะพี่ปอมก็ ต้องต้องแบบว่าต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้นะคะ เออตาทำไมผอไม่บอกบอกว่าไม่ให้เข้าไปกลางสนามทำไมยังไปอ่ะ อยู่ไหนคะ อ๋อ เห็นคุณครูเดินออกมาเมื่อสักครู่นี้คุณครูผู้หญิงนะเหมือนเพื่อนจะมาบอกหรือเปล่า เออต้องดูด้วยเด้ออย่าไป กลางสนามอยู่ริมริมรอบๆโยกถอยหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้ก็พอมั้งเนี่ย ตรงข้างไอ้โกฟุตบอลนี่ อืมนะคะ เพราะว่ารถคันนี้มันเร็วนะคะเร็วกว่าคันเดิม เยอะนะคะ คันเดิมที่น้องปอมเคยขับมันจะ อืดๆแล้วก็ไปยากๆเนาะ ไปยากนิดนึงแต่ว่าคันนี้มันความเร็วมันเร็วนะคะแต่นิดเดียวมันก็ไปเร็วน้องต้องทำความเข้าใจกับรถด้วยนะคะ อ่ะได้ยินแว่วๆคุณลุงพูดเมื่อสักครู่นี้ให้ขึ้นเกียร์สองแล้วนะคะ ขนาดเกียร์หนึ่งมันก็ยังเร็วอยู่สำหรับ พื้นที่ที่สนามที่มันก็มันก็กว้างอยู่แต่ว่ามันต้องเลี้ยวต้องโค้งบ่อยๆนี้ เอ่อตามปกติแล้วตามหลักแล้วเราไม่ขับเร็วอยู่แล้วนะคะสำหรับพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่แคบนะ นอกจากออกถนนใหญ่แล้วก็ จะไปปกติก็คือจะเกียร์สี่นะคะ เกียร์หน้าเกียร์ห้าก็น่าจะเร็วเกินไปสำหรับมือใหม่หัดขับ น่าจะอยู่ตรงเกียร์สี่นี้คงพอได้นะถ้าไปถนนโล่งๆเนาะ ไปถนนโล่งๆถนนใหญ่แบบเนี้ยอู้ลุ้นลุ้นลุ้น ยายก็นั่งลุ้นอยู่เนี่ยก็อืม เพราะว่ายายอะใจไม่กล้า ยายนี่ใจไม่กล้าถ้ายายจะมา ฝึกขับรถคันนี้ ยายก็น่าจะตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะขนาดมาลุ้นหลานนะลุ้นน้องปอมนะคะ ก็ด้วยเรา เลี้ยงเขาดูแลเขานะคะ ก็อยากจะให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ก็ต้องโตแล้วก็ต้องขับรถยนต์ให้เป็นนะคะ ต้องขับให้ได้ แล้วก็ต้องไปสอบใบขับขี่ แต่ก่อนที่จะไปสอบใบขับขี่ ป้าก็จะให้น้องไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนสอนขับรถจริงๆ ให้ไปเอา เอ่อ กฎระเบียบนู่นนี่นั่นนะคะ ให้ชัดเจน จากโรงเรียนฝึกขับรถก่อนนะคะ โรงเรียนสอนขับรถ ป้าเรียนตั้งสองโรงเรียนเด้อ เออ สอบได้ใบขับขี่เองเด้อ จ้าเด้อ ป้าเปียกนี่ อืม แต่ว่ามันนั่นแหละ คุณลุงไม่ให้ขับ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่จับบ่อยๆ ถ้าเราไม่ฝึกซ้อมบ่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีตาร์ หรือ เอ่อ การขับรถนี่แหละนะคะ ถ้าเราไม่ฝึกปฏิบัติก็เรียกว่า จับบ่อยๆให้มันคล่องนะคะ ฝึกบ่อยๆให้มันคล่องนี้มันก็จะยากนะ โอ้ ตามไปลุ้นตามไปลุ้น อยู่ตรงนู้นนะคะ ริมขอบสนาม ทีนี้คุณลุงจะฝึกขั้นตอนไหนให้หนอ ตอนนี้กำลังหยุดอยู่ตรงโน้นนะคะ อ่า ฝึกขั้นตอนไหนไหนให้อีกเนาะนี่ อืม น่าจะหยุดทำความเข้าใจ แล้วก็ สอนขั้นตอนเทคนิคอะไรให้อีก หรือคุณลุงจะให้ถอยยาวมาตรงนี้ เออ ใช่ คุณลุงให้พี่ปอมถอยยาวมา ถอยเร็วขึ้น ว้าว เยี่ยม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  คุณลุงให้ถอยเร็วขึ้นนะคะ เมื่อสักครู่นี้ถึก ฝึกถอยช้านะคะ นักบาส บาสเกตบอลนะคะ นักบาสเกตบอลก็ต้องขับรถเป็นด้วยนะคะ อ่า คนยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องส่วนมากเด็กๆสมัยนี้ก็ขับรถได้กันหมดนะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อก่อนนี้เขายังเรียน อยู่ก็ไม่ค่อยมีเวลามาฝึก และที่สำคัญก็ฝึกพอ พอเป็นพอรู้จักแล้ว ก็ไป ไปเรียนหนังสือ ตอนนี้ก็จบมัธยมปลายแล้วนะคะ จะเข้าสู่มหาวิทยาลัยแล้วต้องขับรถใหญ่ให้เป็นด้วยรถยนต์นะคะ ก็จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือครอบครัวได้นะคะ อย่างยายนี้ก็ไปไหนมาไหนจะได้ให้หลานพาไปได้แบบนี้เนาะ เออ เวลาที่คนอื่นๆไม่อยู่แล้วน้องปอมพายายไปนู่นนี่นั่นหน่อย ก็พอจะ ไหว้วานได้อะไรแบบนี้ อืม ถอยมานะคะ ถอยเร็วแล้วก็เดินหน้าไปอีก เดินหน้าไปอีกก็น่าจะฝึกถอยให้คล่อง โอ้ป้าดูพี่ปอมแล้วก็ตอนแรกก็ห่วงนะหวั่นๆมากเลย แต่ตอนนี้ก็โหเห็นจังหวะลีลาการเดินหน้าถอยหลังของ พี่ปอมแล้วก็โอเคนะคะน่าจะไปที่ถนนใหญ่ได้ไม่ยากนะคะไปฝึกแต่ก็ไม่ต้องไปที่รถเยอะๆอะเนาะ ฝึกไปถนนใหญ่ตรงที่โล่งๆก่อนที่มีรถสวนมาสวนไปอะไรบ้างแบบนี้เนาะ แต่ถ้าไปถนน คนเยอะๆก็ ก็ยังต้องระวังอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณลุงเสร็จภาระธุระจากงานตรงนี้ป้าก็จะให้เอ่อ คุณลุงพาพี่ปอมไปฝึกหัดตรง โรงเรียนสอนขับรถในจังหวัดนะคะ ไปที่โรงเรียนสอนขับรถในจังหวัดอุบลเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็เอาฝึกเอาความคล่อง จับรถขับรถคล่องก่อนแล้วก็ไปฝึกเอา อ่าความรู้ที่ถูกต้องนะคะวิธีการ อ่าอีกทีหนึ่งก่อนไปสอบใบขับขี่นะคะ อืม ก็จะต้องไปเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถอีกทีหนึ่ง นะคะ ป้าจะให้น้องไปเรียนอยู่นะคะน้องจะต้องไปเรียนก่อนเปิดเทอม ก่อนเปิดเทอมนะคะป้าจะต้องหาเวลาให้น้องไปเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถยนต์ที่เขามี ถูกต้องอะไรแบบนี้มีใบประกาศมีใบรับรองอะไรให้นะคะก่อนที่จะไปสอบใบขับขี่ อืมจะต้องให้ ให้สิ่งที่จำเป็นกับหลานนะคะ ยายหลานเลี้ยงหลานมาตั้งแต่น้อยนะคะก็เหมือนเลี้ยงเหมือนลูกแล้วก็อยากจะให้สิ่งที่ ดีๆที่สุดกับน้องเท่าที่เราจะทำได้นะคะก็นี่แหละ การสอนใช้ชีวิตนะคะการใช้ชีวิตเบื้องต้น ของคนยุคนี้สมัยนี้ เออใช่เด็กๆสมัยนี้ก็ส่วนมากนะคะจะขับรถได้นะคะจะต้องขับรถยนต์ได้ อืม นี่นะคะโอ้ เท่าที่ป้าดูลีลาการ จังหวะการถอยรถเดินหน้าเข้าโค้งของน้องนี้น่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่าถ้าจอดรถเป็นก็แสดงว่าติดไฟแดงเป็นนะคะ จอดรถเป็นติดไฟแดงเป็นแล้วก็แอบข้างถนนเป็นเอออันนี้สำคัญอีกอันนึงก็คือแอบข้างถนนตรงตรงข้างทางทางฟุตบาทนะคะ ต้องแอบ จอดที่ข้างถนนเป็นด้วยนะคะ แล้วอีกอันนึงตอนที่ป้าไปเรียนนี่เขาพาขึ้น ไปตามห้างนะคะไปจอดรถที่ข้างบนห้างหลายๆชั้นแบบนี้นะคะ เขาโรงเรียนสอนขับรถนะเขาก็พาป้าฝึกขึ้นไปที่หลายๆชั้นที่ห้าง ตอนนั้นอยู่ชลบุรีนะ ที่ป้าไปฝึกนี่โรงเรียนสอนขับรถอยู่ชลบุรีเลยนะไปหาหลานนะคะ แล้วก็สอนเรียนอยู่ที่อุบลก็เรียนนะคะ ก่อนที่จะไปสอบใบขับขี่ ป้าก็ไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนสอนขับรถยนต์ที่อุบลสสอบใบขับขี่ได้แล้วมันไม่ค่อยได้ฝึก ป้าก็ไปเรียนอีกเพื่อความมั่นใจเนาะ ก็ไปเรียนที่ชลบุรีไปหาหลานนะคะ ทีนี้ก็พอกลับมาถึงบ้านโอ้โหขับรถอยู่สี่ห้าวัน แบบขยันมาก แต่พอไม่รู้เกิดอะไรขึ้นวันหนึ่งคุณลุงก็มีการแย่งพวงมาลัยกับป้า คุณลุงบอกว่าป้า เหมือนกับว่าจะไปชนร้านเสริมสวยเขาอะไรแบบเนี้ย โอ้โห คนออกมามุงดูกันตึมเลย ที่แย่งพวงมาลัยกัน อะไรแบบเนี้ย หลังจากนั้นป้าก็ขาดความมั่นใจ แล้วก็ไม่ขับรถอีกเลย ไม่จับอีกเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าใครจะมาทำให้ป้าเปียกใจกล้า พอที่จะขึ้นขับรถได้อีก ถ้าเหมือนที่เขาบอกสามีภรรยาอย่าสอนขับรถให้กัน อันนี้ขนาดป้าไปเรียนมาจากโรงเรียนสอนขับรถยนต์จริงๆตั้งสองแห่ง พอมาเจอคุณลุงเข้านะ โอ้โห สุดยอด ไม่กล้าจับรถอีกเลยจนเข้าถึงทุกวันนี้จริงๆอ่าสำหรับคลิปนี้หลายนาทีหน่อยเด้อสิบนาทีกว่าๆนะคะ ก็ฝากไว้ป้าก็เล่าสู่กันฟังไปเรื่อยๆว่าด้วยเรื่องการฝึกขับรถยนต์นะคะ ฝากไว้ให้เอ่อรู้แค่ป้าลุงมาทำอะไรนะ วันนี้พาหลานมาทำอะไรเนาะวันนี้มาทำสิ่งดีๆมาสอนพื้นฐานชีวิตให้กับหลานนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ้างเด้อจ้าเด้อขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ